สวัสดีครับทุกคน นี่ จะมา อันนี้จะมามัดไอ้เบ็ดรางให้ดูนะ เบ็ดรางหรือว่าเบ็ดกระชากอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าปลาที่ไปตกมันเคี่ยวเกิน เวลามันกินเหยื่อมันเอาตบๆอย่างเงี้ย เราวัดไม่ค่อยติด ก็เลยต้องใช้วิธีทางลัดเลย เนี่ย เน้นได้ตัว ไม่ต้องเอาแต้มนะ เน้นได้ตัวเนี่ย ที่จริงใช้เป็นสามทางก็ได้นะ ตะขออันแรกใช้เป็นสามทางแต่อันนี้ใช้แค่คอเดียวกัน นี่สาธิตวิธีการมัดก่อนแล้วกัน อันนี้ก็มัดทั่วไปเลยครับ แล้วแต่ อ่า นี่ ถ้าความไวก็มัดอย่างนี้ไวเลย นี่มัดตามนี้ หมุนหมุนแล้วก็สอดเข้า เหมือนทำคลิปแล้วนะ อันตอนแรกเนี่ย นี่ก็เหมือนกับลูดทีนี้ ค่อยๆหลุดครับ ไม่งั้นหลุด นี่ แล้วก็เอาอะไรตึงๆมาดึง เอาอะไรที่มันแน่นหน่อยคล้องแล้วดึงนะ คล้องให้ตึงๆครับ วิธีนี้ง่ายนะ นี่ครับ ไม่ก็พันกับตัวเบ็ดเลยก็ได้ มันจะมีหลายวิธีในการมัดเบ็ดแล้วแต่ แล้วคนถนัด โอเค อ่ะ ดูตัวเบ็ดของเราเลย เดี๋ยวจะเอาตัวที่สองละ ตัวที่สองครับ นี่ตัวแรกเราได้ละ มัดอย่างนี้ตัวแรก ตัวที่สองก็กะไว้สักประมาณนี้ ประมาณเมื่อกี้ใช่ไหม เอาไปสายสอดเข้าไปเลยครับ สอดข้างข้างหลังก็ได้ข้างหน้าก็ได้นะ นี่ หลุดลงมา หลุดลงมาครับ นี่ห่างกันประมาณนี้ นี่นะ ห่างประมาณนี้ นี่ครับ เพื่อนๆก็สอดใส่รูแล้วใช่ไหม แล้วก็หมุนนะครับ หมุนกับตัวนี้เลย นี่หมุนสักสี่ห้ารอบก็ได้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วกัน แปดจะได้ดูสวยงามนะ แล้วก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้ อ้าว นี่จะได้ประมาณนี้ ผมก็เอาไปสายมาร้อยใส่ห่วงเหมือนกันเดิม แล้วก็ดึงครับ ดึงให้ตึงนิดหน่อย ระหว่างนี่นะ กลัวไม่ตึงก็นี่ใช้ตัวช่วย โอเค ตึงแล้วนะตัวที่สองก็จะได้ลักษณะหน้าตาประมาณนี้ หนึ่ง สอง ตัวที่สามก็ทำเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมเลย นี่ สอดเข้าข้างหน้าครับ แล้วก็ลูดลงมา ลูดลงมาครับ เอาห่างเท่าไหร่ ดูไว้ ห่างเท่าไหร่ ห่างประมาณนี้ หมุนครับ หมุนกับตัวเบ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หมุนไปเลย ไม่เป็นไร ก็สอดรูเหมือนเดิมนี่ รูดอีกรูดอีกหลุดไปตัวหนึ่ง แน่น ดึงให้แน่นนิดหน่อย ประมาณนี้ นี่ครับเพื่อนๆก็จะได้ละเบ็ดลักษณะหน้าตาประมาณนี้ เบ็ดรางหรือว่าเบ็ดกระชากนะ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่า มันเป็นยังไง เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เพื่อนๆสามารถใช้ประมาณ สี่ถึงห้า ตัวได้นะทำทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆแล้วแต่ไปเรื่อยๆแต่ ผมสาธิตให้แค่สามตัวพอ เวลา เวลาเราจะใช้ก็เราต้องเอาไม่ต้องใส่กิ๊บหรือว่าไม่ต้องใส่ลูกหมุนครับ ใส่ตัวนี้ไปเลยนี่ ทำอย่างนี้ใส่ทับมา ทำเป็นตัว U ครับไปใส่ทับมาเป็นตัว U อย่างนี้แล้วก็จับให้มันคู่กันครับ จับให้คู่กันนะแล้วก็ม้วน แล้วก็เอาใส่ข้างนี้ลอดห่วงประมาณสามรอบหรือว่าสี่รอบเพื่อที่ให้มัน แน่นๆหนึ่ง สอง สาม สามรอบแล้วกันผมแล้วก็ค่อยรูดครับ นี่ เพื่อที่จะประหยัดลูกหมุนของเรา ถ้าเราไม่มีจริงนี่ใช้วิธีนี้เลย แล้วก็ดึงให้ตึง ก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้ เอาไว้เกี่ยวกับกิ๊บของเราครับเวลาใช้งาน หน้าต่างก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ตัวแรกลงมา นี่เกี่ยวกับกิ๊บ เพื่อนๆจะใช้ สาม สี่ ห้า ตัวก็แล้วแต่ครับนี่ ผมมัดให้สาธิตในการมัดให้ดู ปลาเขี้ยวๆต้องใช้อย่างนี้ครับเวลามัน วางอย่างเงี้ยมันไปตบเหยื่อปลานิลมันชอบเอา ข้างหรือว่าอะไรเนี่ยมันเอาข้างตัวมันมาตบเหยื่อให้มันฟุ้งๆประมาณนี้ครับ มันก็จะทำให้เราแบบ เราใส่ทุ่นมันก็ทุ่นขยับอย่างเงี้ยเหมือนทุ่นตอกเงี้ยบางทีตัวมันนอนทับสายเราอย่างเงี้ย เราวัดมันก็เข้าเกียดบ้างเข้าข้างบ้างก็ จะเจอเบ็ดอย่างนี้เข้าไปครับถ้ามันเคี่ยวจริงๆถึงใช้ตัวนี้ได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับ